สวัสดีครับผมวันนี้ก็พบกับช่าง Chai by คลีนิคมอเตอร์อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็สืบเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับที่ทำ เกี่ยวกับระบบเปลี่ยนชุดซ่อมคาบูไปนะครับคาบูน้ำมันรั่วนะครับซึ่งเป็นเวฟ100นะครับเวฟ100 S ตูดแหลมนะครับตัวนั้นตูดแหลมแต่ตัวนี้ก็100 S เหมือนกันนะครับแต่เป็นตูดมนนะครับเพราะว่า100 S เนี่ยมันมีหลายรุ่นนะครับเผื่อไปซื้ออะไรเนี่ย เราก็ต้องลงรายละเอียดด้วยนะครับว่าตูดมนตูดแหลมปีไหนนะครับผม ซึ่งเวฟเนี่ยออกมาหลายรุ่นมากๆนะครับก็คันนี้ก็ปัญหาเช่นกันนะครับผมก็ น้ำมันถ้วยคาบูซึมนะครับแล้วก็ เดินเบาไม่อยู่นะครับผมก็ เลยฟันธงไปที่ คาบูอาจจะสกปรกนะครับก็เลยถือโอกาสเปลี่ยนชุดซ่อมคาบูด้วยไปเลยนะครับแต่ปัญหาไม่จบแค่นั้นนะครับผมหลังจากที่เราทำการเปลี่ยนชุดซ่อมคาบูแล้วก็ ล้างคาบูเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งคาบูก็สกปรกจริงๆนะครับผมแต่ เรามาจูนอากาศ จูนรอบเดินเบาแล้วมันไม่เป็นเหมือนดังเวฟ100ตูดแหลมคันก่อนที่เราลงคลิปไปนะครับ มันเป็นยังไงมันอาการมันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวมาติดตามกันดูครับว่า ลักษณะการจูนแล้วมันไม่นิ่งมันเป็นยังไงนะครับผม อันนี้เราสกรูอากาศเข้าจนสุดแล้วนะครับ เดินรอบเดินเบาจนสูงแล้วเครื่องก็ยังไม่เร่งเลยนะครับ จะสังเกตเห็นว่าเรา ขันสกรู รอบเดินเบาเข้าแล้วเครื่องก็ยังไม่เร่งนะครับพอเรา ปรับสกรูอากาศเข้าสุดก็เร่งขึ้นมาแล้วเราคลายออกปกติถ้าคลายออกแล้วมันจะต้องรอบจะต้องขึ้นใช่ไหมครับแต่นี่ไม่ขึ้นเลยตื้อๆตันๆยังไงไม่รู้นะครับซึ่งคันนี้นะครับ ก็ได้ทำการเช็คทุกอย่างแล้ว กรองอากาศนะครับกรองอากาศที่ว่าตันก็ดูแล้วเป่าแล้ว หัวเทียนลองเปลี่ยนของใหม่ดูแล้วนะครับก็เหมือนเดิมนะครับซึ่งถ้าเป็นช่างเนี่ยก็จะดีหน่อยนะครับที่มีหัวเทียนสำรองอยู่ก็ลองได้ ไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่าถ้าเราซ่อมเองเนี่ยเราก็ต้องซื้อหัวเทียนมาเปลี่ยนก็เสียเงินอีกนะครับ นี่ก็คือปัญหาที่แก้ ที่คาบูแล้วมันไม่เป็นอย่างที่เราคิดนะครับ ก็ วันนี้ ก็ลองมาเช็ค ตัวนี้ดูนะครับผมเจ้าปัญหาก็คือนี่ วาล์วนะครับ เช็คแล้วนะครับวาล์วไอเสียโอเควาล์วไอดีนี่ยันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแก้ปัญหาดูว่ามันจะเป็นอย่างที่เราคิดไหมนะครับผม อันดับแรกเราก็ต้องมาตั้ง mark ให้มันตรงก่อนนะครับหมุนล้อแม่เหล็กให้มันตรงจังหวะ overlap ก่อนนะครับผม เราจะมาคลายฝาปิด ฝาครอบจานไฟตรงนี้ก่อนนะครับแข้งครอบจานไฟนะครับวิธีที่จะทำให้ตัวนี้ไม่เกิดความเสียหายนะครับถ้าเราใช้ไขควงแบนเนี่ยมันจะบิดตรงนี้มันจะเป็นรอยนะครับผมตรงนี้ เพราะว่าไขควงเรามันเล็ก มันไม่ใช่มันเล็กนะอันใหญ่ก็มีแต่ว่าเนี่ยความหนาของมันเนี่ยมันเล็กนะครับ มันมีระยะแค่นี้นะครับมันไม่เต็มก็เลยเวลาเราบิดเนี่ยตรงนี้จะเสียหายนะครับถ้าลูกค้าบางคนเขาเห็นเขาก็แบบเขา เป็นคนรักรถอะนะเขาก็จะสังเกตความเสียหายที่เราซ่อมไปนะครับก็ให้ใช้แบบนี้นะครับนี่แหวนแบบนี้ใช้คีมล็อกคีบนะครับนี่ ใช้แหวนแบบนี้ที่มันพอดีกับร่องตัวนี้นะครับ ดันเข้าไปเห็นไหมระยะมันจะเพิ่มขึ้นนะครับนี่เต็ม ดันเข้าไป แล้วเราก็บิดนะครับ มันก็จะออกง่ายเพราะว่าช่วงแรงบิดเนี่ยมันเยอะมันมีแรงบิดเยอะนะครับช่วงที่บิดเนี่ยมันเยอะนะครับ นี่นะครับหาง่าย มีอยู่แล้วนะครับในร้าน สะดวกนะครับ ส่วนตัวนี้ก็ใช้แหวนเล็กก็ได้แต่ตรงนี้มัน ของผมมันหมุนง่ายนะครับ อันนี้มันหมุนง่ายนะครับผม แล้วก็ใช้ตัว T นะครับเบอร์ตัวนี้เบอร์14นะครับ หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับผม หมุนไป หมุนไปจนกว่ามันจะเป็น เจอขีดนะครับขีดหนึ่งก่อนแล้วก็ขีดที่2ตัว F แล้วก็ขีดที่3นะครับ ตัว T นะครับผมตรงนี้คือเป็น มันจะวิ่งเลยไปนิดนึง วิ่งเลยขีดไปนิดนึงนะครับไม่ต้องตรงตัว T เป๊ะก็ได้นะครับมันจะวิ่งเลยไปนิดนึงคือจังหวะที่ลูกสูบมันกำลังจะลงนะครับตรงนี้ก็โอเคได้ไม่มีปัญหานะครับ นี่คือวิธี หมุนล้อแม่เหล็กให้อยู่ที่จังหวะ ลูกสูบขึ้นสุดหรือ overlap นะครับผม ต่อมาเราก็จะมาเปิดฝาวาล์วนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเบอร์17นะครับตัวนี้ใช้ แหวนข้างปากตายแบบนี้ได้นะครับ แต่ว่าตัวบนเนี่ย มันจะเข้าไม่ได้ มันจะติดกับตัวคาบูนะครับ ทางที่ดีก็คือถ้าเราได้รื้อคาบู มาเช็ค มาล้างหรือมาเปลี่ยนชุดซ่อมนะครับก็ให้เช็ควาล์วไปด้วยเลยนะครับเพื่อความชัวร์นะครับผม จะได้จบทีเดียวเลย ถ้าประกอบเข้าไปแล้วมันก็จะทำยากแบบนี้นะครับ เราก็ต้องใช้ข้างปากตายนะครับ อันนี้เข้าไป ก็ให้ใช้ความระมัดระวังแล้วก็ แบบว่ายังไงล่ะ อย่าทำล้อเล่นกับมันนะครับเอาจริงๆ ใช้แรงเค้นจริงๆนะครับไอ้ฝาวาล์วมันจะได้ไม่เสียหายนะครับ ทำเล่นทำจริงก็คือเราทำไม่โฟกัสอะครับผมก็เคยนะ ทำแบบทำเหมือนมันจะออกง่ายๆอะมันก็เสียหายนะครับเราต้องจริงจังกับมันโฟกัสกับมันมันก็จะออกง่ายนะครับมันคล้ายๆการเพ่งกระแสจิตอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ว่ามันได้ผลจริงนะครับผม ดูตัว วาล์ว ID ก็ไอเสียนะครับก็โอเคแต่ ID เนี่ยยันนะครับ ตอนแรกว่าจะทำคลิปเดียวนะครับแต่ว่าความยาวคงไม่พอ เดี๋ยวผมจะมาปรับตั้งก่อนนะครับผมอาจจะเสียเวลา เนื่องจากมันอยู่ในที่แคบนะครับไอ้แหวนข้างปากใต้มันจะทำงานลำบากนะครับ เราก็ต้องใช้ตัวนี้นะครับเครื่องมือพิเศษแบบนี้นะครับเป็นตัวช่วยนะครับแต่ตัวนี้จะเป็นหัวเบอร์ 9ส่วนใหญ่ Honda จะเป็นหัวเบอร์ 9นะครับ ถ้าเป็นรุ่นอื่นก็จะเป็นหัวเบอร์ 8 อาจจะใช้ไม่ได้นะครับแต่ว่า Honda ใช้ได้ ทุกรุ่นนะครับเบอร์ 9 มันก็จะทำงานในที่แคบได้นะครับผมตัวนี้แต่ถ้าเราเช็คตอนที่ล้างคาบูเราก็ใช้ตัวนี้ ช่วยได้นะครับไม่มีปัญหาอะไร หลังจากที่เราตั้งแล้วนะครับ ตัวนี้เวฟก็ 0.05 นะครับทั้ง2ตัวแต่ว่าผมจะใช้ความรู้สึกเอานะครับเพราะว่าทำบ่อยก็ กะระยะได้นะครับ กะระยะความรู้สึกได้นะครับว่ามันขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราตั้งเสร็จแล้วเราก็ไปหมุนดูก่อนว่ามันโอเคไหมนะครับหมุนล้อแม่เหล็กดูก่อนนะครับ ไม่ใช่ว่าตั้งแล้วก็โอเคเลยนะครับต้องเช็คก่อน ถ้าหมุนถูกจะสังเกตว่า วาล์วไอเสียมันจะกดก่อนนะครับ แล้ววาล์ว ID มันจะกดตามหลัง แล้วมันก็จะขึ้นมาในตำแหน่งเดิมนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาขยับดูว่ามันโอเคไหม ถ้ามันโอเคแล้วเราก็ล็อกได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลอง ปิดฝาวาล์วแล้วก็มาลองจูนอากาศดู จูนคาบูดูครับว่าเป็นยังไงจะหายไหม อยู่ข้างในไหมเดี๋ยวกัน โอเคครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับแสดงว่าเราแก้ปัญหาได้ถูกจุดแล้วนะครับผม ก็นี่ก็เป็นทริค เล็กๆอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ อาจจะมองข้ามไปนะครับผม ก็จบไปนะครับสำหรับคันนี้นะครับผม ก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับช่าง Chai by คลีนิคมอเตอร์ครับผมสวัสดีครับ